ภาพยนตร์เรื่อง The Protege มีความพยายามในการจะ genre blending หรือผสมผสานแนวทางของภาพยนตร์หลายแนวเข้าด้วยกัน ทั้งความดราม่า ความสัมพันธ์ตัวละคร และความโรแมนติกท่ามกลางความแอคชั่นล้างแค้น แต่หนังไม่สามารถเกลี่ยอารมณ์อันหลากหลายของเรื่องได้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกัน บทภาพยนตร์ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างดูหยาบกระด้างและขาดความต่อเนื่อง The Protege เอาตัวรอดได้อย่างฉิวเฉียดจากจุดเด่นของตัวเอง ซึ่งก็คือฉากแอคชั่น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Protege เธอรหัสสังหาร เรื่องราวของแอนนา หญิงสาวที่ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยมูดี้พร้อมกับฝึกฝนเธอให้กลายเป็นสุดยอดมือสังหาร แต่เมื่อวันหนึ่งมูดี้กลับถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแอนนาจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อบุญธรรมของเธอ ภาพยนตร์เรื่อง The Protege เธอรหัสสังหาร เป็นผลงานล่าสุดของผู้กำกับภาพยนตร์มากฝีมืออย่างมาร์ติน แคมเบล ผู้รับหน้าที่ปลุกปั้นเจมส์บอนด์มาแล้วถึงสองครั้งใน Golden Eye และก็ Casino Royale พลิกบทบาทมาถ่ายทอดเรื่องราวการตามล้างแค้นของมือสังหารหญิงพร้อมด้วยทีมนักแสดงที่น่าสนใจอย่างแม็กกี้คิว ซามูเอล แจ็กสัน และก็ไมเคิล คีตัน แต่ด้วยหลายองค์ประกอบที่ล้มเหลวในการเล่าเรื่อง ทำให้ The Protege ไปไม่ถึงฝั่งฝันอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ ความทะเยอทะยานของภาพยนตร์ที่ผมสัมผัสได้นะครับ คือการพยายาม genre blending หรือผสมผสานแนวทางของภาพยนตร์หลายแนวเข้าด้วยกันครับ โดยฉากหน้าของภาพยนตร์เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นแนวล่าล้างแค้น แต่ภายในนะครับถูกผสมผสานด้วยรสชาติอันหลากหลาย เริ่มตั้งแต่การสร้างความดราม่าให้กับเรื่องราว ด้วยการปูความสัมพันธ์ระหว่างแอนนาและก็มูดี้ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของเธอ นอกจากนี้ยังมีการเปิดประเด็นเอาไว้นะครับว่ามูดี้เนี่ยมีอาการป่วยหนัก และก็เริ่มเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของการเป็นมือสังหาร รวมไปถึงการพาผู้ชมไปสำรวจปูมหลังอันโหดร้ายของแอนนา และก็การก้าวข้ามบาดแผลภายในจิตใจของตัวเธอเอง เติมความหวานด้วยความโรแมนติกระหว่างแอนนาและก็เรมแบรนต์มือสังหารที่ถูกมอบหมายให้ฆ่าแอนนา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับยังไม่รวมกับการพยายามสอดแทรกมุกตลก รวมถึงการตีแผ่ประเด็นทางสังคมผ่านอุดมการณ์ของตัวละครอีกด้วย แม้ว่าความพยายามจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่มันไม่เคยการันตีครับว่ามันจะประสบความสำเร็จ ภาพรวมของภาพยนตร์นะครับเปรียบเสมือนกับพื้นทรายที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดครับ เวลาเราเดินบนพื้นทรายที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดเนี่ยแล้วก็มักจะสะดุดหรือว่าเหยียบก้อนหินจนเจ็บเท้าอยู่ตลอดทาง ขยายความก็คือ The Protege เนี่ยไม่สามารถเกลี่ยอารมณ์อันหลากหลายของเรื่องจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันได้ครับ ทุกอย่างดูหยาบกระด้างและก็ขาดความต่อเนื่อง หลายอย่างที่ถูกปูเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ กลับถูกโยนทิ้งไปอย่างไร้ประโยชน์ โดยเฉพาะกับอาการป่วยของมูดี้และก็ความโรแมนติกอย่างผิดที่ผิดทางของสองตัวละครหลัก หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เนี่ยเป็นขั้วตรงข้ามกันของอารมณ์ ซึ่งไม่สามารถไปด้วยกันได้เลยครับ เช่น ฉากเลิฟซีน ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างฉากแอคชั่นเป็นต้นครับ จึงทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความสับสนครับว่า เราควรจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เห็นตรงหน้ากันแน่ รากฐานของความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นนะครับมาจากบทภาพยนตร์ที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ ตัวละครแต่ละคนเนี่ยเต็มไปด้วยพฤติกรรมและก็ทัศนคติอันไม่น่าเชื่อถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวละครอย่างแอนนาและก็เรมแบรนต์สองมือสังหารที่ได้มาตกหลุมรักกัน ก็ถูกเล่าความสัมพันธ์ออกมาอย่างไร้แก่นสารมากๆ แถมยังไม่สามารถนำเอาเงื่อนไขนี้นะครับมาสร้างความอึดอัดให้กับทั้งคู่ เมื่อต้องเผชิญหน้าและก็ต่อสู้กันได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับตัวหนังเนี่ยยังไม่สามารถโน้มน้าวใจของผู้ชม ให้เอาใจช่วยตัวละครไหนได้เป็นพิเศษอีกด้วย รวมถึงภาพยนตร์นะครับยังพยายามสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการหักมุมในช่วงกลางเรื่อง ซึ่งก็เป็นการหักมุมอย่างไร้เหตุผล และก็ยิ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยสับสนกับวัตถุประสงค์ของตัวละครมากขึ้นไปอีกครับ สิ่งเดียวที่น่าสนใจจากบทภาพยนตร์ก็คือ การพาผู้ชมไปพบชีวิตอีกด้านหนึ่งของมือสังหาร โดยเฉพาะกับตัวละครหลักอย่างแอนนาครับ เด็กสาวผู้ถูกมือสังหารเก็บมาเลี้ยง และก็ฝึกฝนจนกลายเป็นยอดฝีมือ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเธอก็เป็นคนที่มีชีวิตธรรมดาธรรมดาครับ เธอหลงไหลในวรรณกรรมและก็บทกวี จนเปิดร้านหนังสือเก่าเป็นของตัวเอง เธอเลี้ยงแมวเป็นเพื่อน ชอบทำอาหาร อีกทั้งยังมีรสนิยมที่ดีในการแต่งตัวอีกด้วยนะครับ ในขณะที่มูดดี้พ่อบุญธรรมของแอนนาเนี่ยก็เป็นคนที่คลั่งไคล้ในเสียงดนตรี เขาสะสมกีตาร์ราคาแพง ซึ่งเคยผ่านมือของนักดนตรีระดับโลกมาแล้วหลายตัวครับ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆอีกด้วยนะครับ การกำหนดตัวตนและก็เล่ามุมมองที่แตกต่างของมือสังหารนั้น มันคล้ายกับภาพยนตร์สุดอมตะเรื่อง Leon the Professional แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Prodigy บุคลิกภาพและก็ตัวตนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ และก็ทำให้ผู้ชมหลงรักตัวละครมากขึ้นแต่อย่างใดครับ ตัวหนังเอาตัวรอดได้อย่างฉิวเฉียดนะครับจากจุดเด่นของตัวเองซึ่งก็คือฉากแอคชั่นครับ The Prodigy มีฉากต่อสู้ที่หนักหน่วงรุนแรงนะครับแล้วก็มีฉากการลอบสังหารที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งนักแสดงนำอย่างแม็กกี้คิวเนี่ยก็ได้มอบลีลาการต่อสู้อันดุดันและก็เข้มข้น สอดรับกับความเป็นมือสังหารที่ถูกฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ขณะที่ไมเคิลคีตันในวัย เจ็ดสิบ ปีนั้น ก็ยังพอวาดลวดลายออกมาให้ได้เห็นกันบ้างนะครับ แม้ว่าหลายต่อหลายฉากเนี่ยจะมองออกว่าเป็นการใช้สตันท์แมนก็ตาม ส่วนซามูเอลแจ็กสันนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมกับฉากแอคชั่นมากเท่าไหร่นักครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง The Protege เธอรหัสสังหาร เป็นภาพยนตร์ที่มีจุดตั้งต้นที่น่าสนใจทีเดียวครับ กับการพยายามจะชอง blending หรือว่าผสมผสานความดราม่า ความสัมพันธ์ตัวละคร และก็ความโรแมนติกเข้ากับภาพยนตร์แอคชั่นแนวล้างแค้น แต่เมื่อทุกอย่างตั้งอยู่บนบทภาพยนตร์ที่ไร้คุณภาพ จึงทำให้ภาพรวมของหนังเนี่ยออกมาล้มเหลว และก็กลายเป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่ผู้ชมสามารถลืมได้ทันทีที่เดินออกจากโรงภาพยนตร์ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Protege เธอรหัสสังหาร ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เราเปลี่ยนเส้นทางในอดีตของตัวเองไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนเส้นทางในอนาคตได้ ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นในประเทศเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวของแอนนาต้องประสบกับชะตากรรมอันโหดร้าย จนกระทั่งเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นแผลเป็นภายในจิตใจของเธอ และก็กลายเป็นตัวกำหนดครับว่าเธอจะเติบโตมาเป็นอะไร ยังโชคดีนะครับที่แอนนาได้เจอกับมูดี้นักฆ่ามืออาชีพที่กำลังทำภารกิจลับอยู่ในประเทศเวียดนามอย่างพอดิบพอดีครับ มูดี้เห็นความว่างเปล่าในสายตาของแอนนาทำให้เขาตัดสินใจยื่นมือเข้าช่วยเหลือ และก็เลี้ยงดูเธออย่างดีไม่ต่างจากลูกสาวของตัวเขาเองครับ นับตั้งแต่เดินทางออกจากประเทศเวียดนามนะครับ แอนนาก็ตั้งกฎเหล็กขึ้นภายในใจครับว่าเธอจะไม่มีวันเดินกลับไปเหยียบประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเธออีกต่อไป เนื่องจากมันหนักหน่วงเกินไปสำหรับเธอครับ ในการที่จะต้องเผชิญหน้ากับอดีตอันโหดร้ายของตัวเธอเอง แต่แล้วสถานการณ์นะครับก็ชักนำให้เธอต้องเปลี่ยนความคิด เมื่อมูดี้ถูกลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยม และเบาะแสทุกอย่างก็ชี้ว่าแอนนาเนี่ยจะต้องกลับไปทวงแค้นครั้งนี้ที่ประเทศเวียดนามครับ แอนนาต้องต่อสู้กับความคิดของตัวเองอยู่พักใหญ่นะครับ ก่อนที่เธอเนี่ยจะสามารถเข้าใจชีวิตและก็เป้าหมายของตัวเองได้มากขึ้น ผ่านคำพูดที่มูดี้เคยพูดกับเธอเอาไว้ครับว่า อดีตของเราไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ที่เราเกิดมา เราทุกคนมีแผลเป็นกันทั้งนั้น ถ้าเธอจ้องมันนานพอ เธอจะจำได้ว่าได้แผลเป็นนั้นมาอย่างไง การเดินทางกลับไปยังประเทศเวียดนามอีกครั้งของแอนนานะครับทำให้เธอเนี่ยได้มองชีวิตของตัวเองเปลี่ยนไปครับ แม้ว่าระหว่างทางนะครับแอนนาจะต้องทนทุกข์กับภาพจำเก่าๆในอดีต ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายรุนแรงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับมันก็ทำให้เธอได้เรียนรู้ที่มาของตัวเอง ซึมลึกจนถึงตัวตนและก็บาดแผล จนกระทั่งสามารถเยียวยาจิตใจของตัวเองได้สำเร็จ ผ่านการล้างแค้นให้กับพ่อบุญธรรมของเธอ สุดท้ายแล้วนะครับการเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเองในครั้งนี้ทำให้แอนนาได้เรียนรู้ครับว่า แม้ว่าอดีตจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่อนาคตเป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเราเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ สี่ คะแนนครับไม่บ่อยนักนะครับที่ผมจะให้คะแนนบทภาพยนตร์ต่ำถึง สี่ คะแนนนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงรีวิวนะครับว่าหนังพยายามมากๆครับที่จะผสมผสานหลายแนวเข้าด้วยกันทั้งแอคชั่นโรแมนติกดราม่า รวมถึงการสะท้อนสังคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ภาพรวมของบทเนี่ยกลับออกมาเละครับไม่สามารถโฟกัสแก่นของเรื่องได้ทุกอย่างขาดเหตุผลและก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยต่อกับหนังไม่ติดอย่างน่าเสียดายครับ ในส่วนของงานโปรดักชันผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ จุดที่เด่นที่สุดของหนังก็คือการสร้างฉากแอคชั่นที่ดุดันรุนแรงและก็ดูสนุกนี่แหละครับแต่งานสร้างส่วนอื่นๆก็ยังทำได้ตามมาตรฐานนะครับไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นัก ส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับการได้เห็นไมเคิลคีตันออกลีลาบูบ้างเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับส่วนแม็กกี้คิวเองก็ยังคงสวยสง่าและก็แสดงฉากแอคชั่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่น่าเสียดายนะครับที่บทหนังเนี่ยมีปัญหามากๆจนทำให้คาแรคเตอร์ของพวกเขาดูหลักลอยและก็ไม่มีอะไรให้ยึดเกาะเลยครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรที่เด่นชัดเลยนะครับแม้ว่าจะมีการพูดคำคมเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับปมในอดีตแต่หนังก็ไม่ได้เทน้ำหนักไปที่เรื่องราวเหล่านั้นเท่าที่ควรครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับแม้จะพยายามมีหลายรสชาติในหนังเรื่องเดียวนะครับแต่ภาพรวมของหนังเนี่ยออกมาแบนมากๆด้วยความที่บทของหนังมันอ่อนยวบยาบมากๆครับและการผสมแนวหนังหลายๆแนวเข้าด้วยกันเนี่ยมันยังทำได้ไม่ลงตัวนับเป็นความพยายามที่น่าสนใจแต่ยังไม่น่าประทับใจครับ จากคะแนนทั้งห้าส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Protege เธอรหัสสังหารได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ ห้าจุดสี่ คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Protege เธอรหัสสังหารนะครับใครไปรับชมมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคิดเห็นตรงกันกับ Filmment หรือไม่นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมถึงทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ สามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรหรือว่าจะนำหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ได้ฟังกันนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ